บ แนะนำตัวหน่อยครับทั้งคู่มุมแดงก่อน
สวัสดีครับ เขี้ยวยักษ์จิตบางนนท์ครับ
น้ำเงิน
นาบิล วีนั่มมวยไทยครับ
โอ้อากาศข้างบนเป็นไงบ้าง
เย็นๆ
เย็นเย็นสบายนะครับเอาเขี้ยวก่อนดีกว่าครับ เราเป็นยอดมวยรุ่นพี่ปี 62 ใช่ไหมนะครับ เป็นไงการเตรียมตัว
ก็
ซ้อมมากี่วัน
สามอาทิตย์ครับ
สามอาทิตย์ซ้อมอยู่
ค่ายจิตบางนนท์
อ๋อไฟต์นี้ซ้อมจิตเมืองนนท์นะครับ มีเป็นมีใครเป็นคู่ซ้อมบ้าง
ก็มีหนึ่งล้านเล็กดวงสมพงษ์แล้วก็นนทชัยอเล็ก
อ่า ครับก็มีหลายคนอเล็กนี่ก็รูปร่างก็สูงยาวเหมือนกัน น้ำหนักตัวเนี่ยโอ้โหเขี้ยวพยักมาครั้งเดียว ช่างครั้งแรกไม่ไม่ขาดไม่เกินเลยทำไมเราไม่มาวิ่งรถหน้าตาช่างสักหน่อยหนึ่ง
เนี่ยครับ อากาศมันเย็นครับ
อ๋อ ช่วงนี้เราก็กลัวใช่ไหมอากาศมันเย็นๆ ตอนโปรโมเตอร์บอกให้เจอนาบิลเนี่ยรู้สึกยังไงปั้งมาเนี่ยโอ้โหดูดิ
ก็
รู้สึกยังไง
ก็ตกใจความสูงนิดหน่อย
อ่าแล้ววันนี้เห็นตัวจริงเป็นครั้งแรกใช่ไหมเป็นไง มันสูงมากไหมหรือว่าก็ไม่เท่าไหร่
ก็ ก็กำลังดีครับ
กำลังดี <laughs> เต็มคำใช่ไหมแล้วผลงานข้างหลังเขี้ยวพยัคฆ์ชกกับใครบ้างผลเป็นไงบ้าง
ก็ชนะคารองศึกแพ้โคมตักแล้วก็ชนะโคมตัก
อ่าก็ถือว่าฟอร์มก็กำลังเข้าที่แล้ว น้ำหนักที่ดีที่สุดของเขี้ยวพยัคฆ์ตอนนี้เท่าไหร่ครับ ที่ชกเก่งที่สุด
ร้อยสามสิบร้อยสามเอ็ด
อ่า ที่ที่ดีที่สุดนะ วันนี้ก็ร้อยยี่สิบเก้าก็บีบนิดนึง
ครับ
นะครับ แผนการชกดีกว่า วางไว้ยังไงเนี่ย เจอมวยโอ้โหขาแข้งยาวรูปร่างลำตัวยาวขนาดนี้
ก็ก็ไปเรื่อยๆ ตามสไตล์ครับ
ครับ
ก็แก้เกมบนเวทีครับ
อืมอืมเกิดมาตั้งแต่ชกมวยมาเลยตั้งแต่เด็กเนี่ยเราเคยเจอมวยที่สูงกว่าเราไหม
ไม่เคยครับ
จริงปะเนี่ย
ครับ
ตัวเท่ากันเคยมีไหม
ก็มีก็มีบ้างครับตัวเท่ากัน แต่สูงกว่าอยู่
อ่า ยังไม่เคยเจอนะครับ เห็นว่าอาฉีดบานเลย จากใครบ้างครับ
ก็จากพ่อเอ๋หนึ่งแสนแล้วก็พี่หนึ่งจัตการสามหมื่นพี่ชายมีนบุรีหมื่นหนึ่ง
ครับกำลังใจร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับ อ่าส่งท้ายเลยครับ ปีนี้เขี้ยวพยัคฆ์อายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบสามครับ
จากจังหวัดน้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
สมุทรปราการ หกสิบสี่ครับ
หกสิบสี่กิโลกรัมนะครับ อ่าส่วนสูงนี่ร้อยเจ็ดสิบได้ไหม
เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้าอ่า ฝากแฟนมวยหน่อยครับ
ก็ฝ่ายแฟนมวยฝ่าย FC ค่ายจิตรเมืองนนท์ก็ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้เขี้ยวยักษ์ด้วยครับเต็มที่ครับ
โอเค อ่ะ ดู เราเคยเดินแล้วรู้สึกแบบ มันมันสูงกว่าคนอื่นไหมหรือก็สูงกว่าคนอื่น
สูงกว่าอยู่แล้ว
เออ ไม่มีตัวเท่ากันเลยอ่ะ
ครับ
ส่วนสูงตอนนี้เท่าไหร่ละ
ร้อยแปดสิบเจ็ดครับ
อายุเท่าไหร่เนี่ย
อายุสิบเจ็ดครับ
โอ้แบบนี้สูงได้อีกแล้วเนี่ย เออ แต่ว่ามีปัญหาเกี่ยวกับการนอนใช่ไหมเพราะว่าเตียงเตียงสั้นไปหน่อย
ขาเลยเตียงครับผม
ขาเลยเตียงครับ อ่า ก็ฝากโรงงานเตียงด้วยนะ ก็พยายามทำให้มันพอดีรูปร่างด้วยนะครับ แล้วเป็นไงการเตรียมตัวเนี่ย เราเจอกับยอดมวยปีหกสองเตรียมตัวมากี่วัน
ก็ซ้อมมาเรื่อยๆแล้วครับตั้งแต่ชกเสร็จ
ครับ ครับ
เอ่อทายาทแล้วก็มีชกกับทายาทปุ๊บแล้วก็ผมก็ซ้อมต่อชกที่ตะวันนาอีกครับ
อ่า
พักสองสามวันครับแล้วก็ซ้อมต่อ
ครับ ต่อยตะวันนานี่กติกาอะไรอ่ะ
กติกาคิกบ็อกซิ่งครับ
อ่า ก็คว้าคอตีเข่าไม่ได้ แต่แทงได้
นะครับ
ผลงานเป็นไงครับ
ผลงานก็ชนะครับผมชนะน็อกยกสองครับ
อืม เราชนะติดต่อกันมากี่ไฟต์แล้วเนี่ยหลังๆอ่ะ
เออตั้งแต่เข้ากรุงเทพยังมายังไม่แพ้เลยครับ ประมาณ หกเจ็ดไฟต์แปดไฟต์ถึงสิบไฟต์ได้ครับ
เออชกช่องทูนี่ชนะใครบ้าง เท่าที่จำได้
เออไฟต์แรกชนะนำโทนครับผม แล้วก็ชนะวัฒนาแล้วก็ชนะโดโด
อืม
แล้วก็ชนะทายาท
อืม ก็ขึ้นชั้นมาเรื่อยๆเลย แล้วน้ำหนักร้อยสามสิบเอ็ดเนี่ย นาบินมาสอบเท่าไหร่
สอบมาร้อยสามสิบสี่จุดสี่ครับ เอ้ยร้อยสามสิบสามจุดสี่
ต้องลดสองปอนด์กว่าทำทำไมมาลดเยอะจัง
สองปอนด์ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับผม
อ๋อปล่อยมาอันนี้คือเป็นเป็นแผนของเราหรือว่ายังไง
ใช่ครับ ครับกินมาครับผม
อ๋
ตอนแรกไม่
อ น้ำหนักก็ไม่ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแผนการชกดีกว่า
ใช่ครับ
เราเจอเขี้ยวพยัคฆ์อะทำไงอะ
ก็ตามสไตล์ครับแล้วก็แก้แก้เกมบนเวทีครับ
อืมอืมมีกำลังใจมาจากไหนไหมอาจชงอาชีพ
ก็มาจาก ก็มียุทธจักรล็อกสามนะครับอาชีพแสนหนึ่งครับ
ครับ
ก็
โอ้
แล้วก็เชียร์แฟนมวยทางบ้านทางค่ายครับ ก็ช่วยกันเชียร์ครับผมกำลังใจ
เออเออแต่คือตอนนี้ขั้นต่ำกว่าแสนหนึ่งมีแน่
ครับผม
นะครับ สู้ได้ไหม
ก็ในมุมมองผมผมก็สู้ได้ครับผม
อ่า ไม่ได้หวั่นวิตกชื่อเสียงบารมีของเขี้ยวพยัคฆ์เลย เห็นรูปร่างแล้วเป็นไง
ก็สูงเหมือนกันครับผม
อ่า นะครับอยาก
สูง เออเจอมาหลังๆก็ประมาณนี้ครับ
ครับ อ่าอยากจะ
ทายาทอย่างนี้ครับ
ครับทายาทกระสูงเนอะ
ใช่ครับ
อยากจะพูดอะไรกับพี่เขาไหมเขาเป็นยอดมวย
ก็ เตรียมตัวครับผมเจอกันบนเวทีครับ
เตรียมตัว อ่า นี่เจอกันบนเวทีครับเขี้ยวพยัคฆ์ยิ้มนะครับ ยิ้มใส่นะครับ อ่าน้องชายปีนี้เราอายุ
สิบเจ็ดปีครับ
จากประเทศ
ลูกครึ่งฝรั่งเศสครับ
คุณแม่คนไทย
คุณแม่ผมไทย
แม่คนที่ไหนครับ
ศรีสะเกษครับ
อ่าแต่ว่าพ่อเนี่ยฝรั่งเศส พ่อก็สูงสูงใช่ไหม
ครับผม
อ่า น้ำหนักไปปล่อยๆเท่าไหร่นะครับ
ปล่อยหกสิบสามครับ
หกสิบสามเขี้ยวพยัคฆ์เท่าไหร่
หกสิบสี่ครับ
หกสี่นะครับ อ่ะ นาบินฝากอะไรถึงแฟนมวยทั่วประเทศนิดนึงครับ
ก็ฝากเอ่อขอกำลังใจของจากทุกคนนะครับ ผมวันนี้ผมทำเต็มที่แน่นอนครับ
โอเค.